คุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติเป็นสิ่งที่ชุมชนคนในพื้นที่หวงแหนนะคะพร้อมกับร่วมกันปกป้องเพื่อให้คงอยู่ได้นานที่สุดค่ะแต่ว่ามีกรณีหนึ่งเป็นกรณีกลุ่มทุนไปบุกรุกพื้นที่ชุ่มน้ำกว่า สองพัน ไร่ในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยโดยเฉพาะการเข้าไปปลูกป่ายูคาลิปตัสซึ่งถือว่าเป็นพืชต่างถิ่นกระทบทั้งระบบนิเวศรวมถึงวิถีชีวิตของคนในชุมชนด้วยคุณสนธยาแก้วขำรายงานสดจากสวนพฤกษศาสตร์พนางตุงอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงค่ะคุณสนธยาคะนี่เป็นปัญหาสำคัญที่เจ้าหน้าที่หลายภาคส่วนเนี่ยต้องเร่งเข้าไปจัดการนะคะ
ใช่ครับคุณออนศินีครับล่าสุดคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติได้ลงพื้นที่ตรวจสอบกรณีเอกชนรายใหญ่ได้ปลูกป่ายูคาลิปตัสใจกลางพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยโดยเน้นการตรวจสอบในสองเรื่องก็คือตรวจสอบการได้มาของเอกสารสิทธิ์ว่าเป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่และก็ตรวจสอบถึงผลกระทบต่อวิถีชีวิตและสภาพแวดล้อมในพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยครับ เกษตรกรผู้เลี้ยงควายหัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยรวมถึงเจ้าพนักงานที่ดินอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาเจ้าพนักงานที่ดินอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงตัวแทนหน่วยงานภาครัฐและเครือข่ายภาคประชาชนหลายองค์กรเข้าให้ข้อมูลกับคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติซึ่งลงพื้นที่จังหวัดพัทลุงเพื่อตรวจสอบกรณีประชาชนและเกษตรกรผู้เลี้ยงควาย ร้องเรียนว่าการปลูกป่ายูคาลิปตัสในพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยในพื้นที่เชื่อมต่อระหว่างตำบลบ้านขาวอำเภอระโนดจังหวัดสงขลากับตำบลทะเลน้อยอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงของบริษัทระโนดเกษตรทองและบริษัทเอกชนรายใหญ่ซึ่งจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นั้นส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศและวิถีชีวิตของประชาชนเป็นอย่างมาก โดยในที่ประชุมมีการให้ข้อมูลเชิงลึกในหลายด้านโดยเฉพาะเกษตรกรผู้เลี้ยงควายที่ระบุว่าการปลูกป่ายูคาลิปตัสส่งผลกระทบต่อแหล่งหญ้าสำหรับเลี้ยงควายรวมถึงผลกระทบต่อชาวประมงพื้นบ้านเพราะจุดที่มีการขุดยกร่องปลูกป่ายูคาลิปตัสเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำซึ่งเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำวัยอ่อน ในขณะที่คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติระบุว่าจะเน้นตรวจสอบในสองเรื่องหลักคือการได้มาซึ่งเอกสารสิทธิ์ของเอกชนในพื้นที่ชุ่มน้ำว่าถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่และตรวจสอบผลกระทบที่เกิดขึ้นทั้งต่อสภาพแวดล้อมและวิถีชีวิตชุมชนครับ
คิดว่าที่จริงเรื่องเรื่องการ ชะลอการปลูกยูคาลิปตัสเนี่ยคิดว่าเป็นภารกิจที่ที่กสมจะนำไปทบทวนพิจารณาว่าเราสามารถที่จะเสนอให้ชะลอไปก่อนได้ไหมจนกว่าผลการศึกษาวิจัยเพราะนี่ปลูกมาแล้วส่วนหนึ่งนะคะจนกว่าผลศึกษาวิจัย จะออกมาชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าถ้าฟังจากเจ้าหน้าที่ของเขตห้ามล่าเขาก็บอกว่าเป็น alien species ใช่ไหมคะเป็นเป็นพืชที่มาจากต่างถิ่นแล้วก็มีโอกาสที่จะส่งผลกระทบ
ทั้งนี้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติระบุว่าจะเร่งรวบรวมพยานหลักฐานและผลกระทบจากการปลูกป่ายูคาลิปตัสตามข้อร้องเรียนของประชาชนซึ่งหากพบว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนก็อาจจะมีการออกคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเพื่อบรรเทาความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นจากการละเมิดสิทธิมนุษยชนครับ ในขณะนี้นอกเหนือจากการปลูกป่ายูคาลิปตัสในพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยแล้วล่าสุดเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบกรณีเอกชนกลุ่มเดียวกันได้บุกรุกพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยเกือบ สองพัน ไร่เพื่อปลูกสวนปาล์มก่อนหน้านี้ติดตามได้จากรายงานครับ ภาพมุมสูงแสดงให้เห็นพื้นที่ชุ่มน้ำ ในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยในพื้นที่เชื่อมต่อระหว่างตำบลบ้านขาวอำเภอระโนดจังหวัดสงขลา กับตำบลทะเลน้อยอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงมีร่องรอยถูกขุดยกร่องเพื่อปลูกปาล์มน้ำมันเป็นบริเวณกว้างเนื้อที่กว่า สองพัน ไร่ เสาซีเมนต์ขนาดใหญ่ ถูกปักในพื้นที่ชุ่มน้ำเพื่อแบ่งเขตการปกครองระหว่างอำเภอระโนดจังหวัดสงขลากับอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง อดีตกำนันตำบลทะเลน้อยซึ่งเป็นหนึ่งในผู้นำท้องถิ่นที่เข้าร่วมปักเสาดังกล่าวเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ระบุว่า บริเวณดังกล่าวเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีน้ำท่วมขังเกือบตลอดทั้งปี โดยเฉพาะหน้าฝนระดับน้ำสูงเกือบสองเมตร ซึ่งประชาชนในพื้นที่ใช้ประโยชน์ในการเลี้ยงควายมายาวนานหลายชั่วอายุคน จึงตั้งข้อสังเกตการได้มาซึ่งเอกสารสิทธิ์ของบริษัทระโนดเกษตรทองที่นำไปขุดยกร่องเพื่อปลูกปาล์มน้ำมันนั้นเป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
เอาเอาโป๊ะแพมันแล้วครับ โป๊ะแพขนาดขนาดกว้างหกเมตร ยาวประมาณสักเก้าเมตร โป๊ะแพไอ้โป๊ะแพมันทุกแมคโครมาด้วยครับ แต่ให้แมคโครข่ม เสาหลัก ถ้าไม่ทำแบบนั้นมันมันมัน พามาไม่ได้
แถวนี้ก็จะเป็นน้ำเป็นป่าพรุแบบนี้หมดเลย
ตลอดเลยตลอดทั้งปีเลยตั้งแต่สมัยผมเด็กๆ
ฝูงควายจำนวนมากหากินอยู่ในพื้นที่ชุ่มน้ำใจกลางเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อย ในบริเวณใกล้เคียงกับที่เอกชนได้ขุดยกร่องปลูกป่ายูคาลิปตัสไปแล้วกว่า สี่ร้อย ไร่ บางส่วนก็หากินในทุ่งหญ้าซึ่งเอกชนได้เคยขุดยกร่องเพื่อปลูกปาล์มน้ำมัน แต่ปาล์มน้ำมันได้ถูกน้ำท่วมเสียหายไปแล้วทั้งหมด การรุกคืบของสวนปาล์มน้ำมันและสวนป่ายูคาลิปตัส ของเอกชนรายใหญ่ในตลาดหลักทรัพย์ ได้ส่งผลกระทบต่อเกษตรกรผู้เลี้ยงควายซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวิถีการเลี้ยงควายปลัก ซึ่งได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติหรือ เอฟ เอ โอ ให้เป็นพื้นที่มรดกโลกทางการเกษตรแห่งแรกของประเทศไทย
ผมจำได้นะตอนนั้นปีห้าศูนย์ ที่เริ่มขุดใหม่ๆปีห้าศูนย์ แล้วก็ ขุดปีแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็ปลูกปลูกขุดขุดเหมือนกันนะขุดแล้วแต่ว่าปลูกปาล์มเสร็จแล้ว บังเอิญว่ามันน้ำท่วม เลยเสียหายตายหมดเลย พอปีหกห้าก็เริ่มขุดใหม่อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ก็ไม่ปลูกแล้วปาล์มปลูกยูคา ครับ ที่เห็นนั่นเป็นไม้ยูคาตรงนั้นเลย
เจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยใช้เครื่อง จี พี เอส เพื่อระบุพิกัดโดยรอบที่ดินซึ่งเคยถูกบริษัทระโนดเกษตรทองขุดยกร่องเพื่อปลูกปาล์มน้ำมันไปก่อนหน้านี้ประมาณ สองพัน ไร่ เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการตรวจสอบไปยังสำนักงานที่ดินว่ามีการครอบครองเอกสารสิทธิ์ใดหรือไม่ หากไม่มีก็จะมีการดำเนินการแจ้งความดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป รวมถึงจะเร่งตรวจสอบการใช้ประโยชน์ที่ดินในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยที่มีเพิ่มมากขึ้นในระยะหลังว่าเป็นการใช้ประโยชน์ตามเอกสารสิทธิ์ที่ได้มาโดยชอบด้วยหรือไม่
ก็อย่างน้อยได้ขอบเขตขอบเขตของเอกสารสิทธิ์ที่ว่าตรวจสอบแล้วมีความถูกต้อง โดยชอบแต่ถ้าเป็นเอกสารที่ออกมาโดยมิชอบนะครับ เราก็จะนำเข้าสู่กระบวนการเพิกถอนตามมาตรา หกสิบเอ็ด ของกฎหมายที่ดินนะครับเพื่อให้พื้นที่ตรงนี้คงเป็นที่อยู่ของสัตว์ป่านะครับและก็ตามวิถีชีวิตของชุมชนนะครับมีการประกอบอาชีพมีการเลี้ยงควายใดต่างๆเพื่อให้เป็นไปตามวิถีชีวิตตามปกติครับ
หัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยระบุเพิ่มเติมว่าจะนำเอกสารสิทธิ์นสสามก ที่อยู่ในการครอบครองของเอกชนแล้วมีข้อร้องเรียนของประชาชนว่าได้มาโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ เข้าสู่ขั้นตอนการแปลภาพถ่ายทางอากาศเพื่อดูการใช้ประโยชน์ที่ดินในแต่ละช่วงปี เพื่อแสวงหาข้อเท็จจริงโดยเฉพาะหลักฐานสคหนึ่งเดิมก่อนนำมาออกเป็นเอกสารสิทธิ์นสสามก ซึ่งมีการระบุว่ามีการทำนาในพื้นที่ดังกล่าวมาก่อนในขณะที่ชาวบ้านระบุว่าบริเวณดังกล่าวเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำมีน้ำท่วมสูงไม่สามารถทำนาได้
ที่คุณสนธยาและทีมข่าวไปสำรวจมาจะเห็นได้ว่าแค่พื้นที่เดียวนี่มีความหลากหลายนะคะมีทั้งพื้นที่ชุ่มน้ำพื้นที่ป่าพรุแล้วก็พรุหญ้าสิ่งเหล่านี้มีความสำคัญกับระบบนิเวศป่าทะเลน้อยยังไงบ้างคะ
ครับคุณออนซินีครับต้องบอกว่าพื้นที่ชุ่มน้ำในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยซึ่งอยู่ในพื้นที่เชื่อมโยงของจังหวัดสงขลานครศรีธรรมราชและจังหวัดพัทลุงนั้นมีความสำคัญต่อระบบนิเวศเป็นอย่างมากยกตัวอย่างเช่นพลุควนขี้เสียนซึ่งอยู่ในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยก็เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญในระดับนานาชาติหรือแรมซาไซต์เป็นแห่งแรกของประเทศไทยส่วนความหลากหลายของระบบนิเวศป่าพลุและพลุหญ้าก็มีความเชื่อมโยงสัมพันธ์กันในทางสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมากเพราะพลุหญ้าถือเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำวัยอ่อนซึ่งถือเป็นแหล่งอาหารของนกนานาชนิดที่มาทำรังวางไข่ในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยจนก่อเกิดเป็นโคโลนีหรือแหล่งทำรังวางไข่ของนกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ
พลุหญ้าขนาดใหญ่ที่สุดในเมืองไทยผมมั่นใจเลยว่า อยู่ใน รอยต่อระหว่างพัทลุงกับนคร ซึ่งเป็นแหล่งอนุบาลพันธุ์สัตว์น้ำที่สำคัญนะครับ พอมีปลาเยอะ ปลามาวางไข่เนื่องจากปลาจะชอบน้ำเปรี้ยวครับ ชอบความเปรี้ยวของพลูหญ้าเนี่ยเป็นมันจะเหมาะสมในการ ขยายพันธุ์เมื่อมีลูกปลาตัวเล็กๆพวกนกก็จะมากินเขียดก็จะมากิน อ่าแมงปอพวกนี้ ทำให้เกิด เป็นแหล่งอาหารพอสำหรับเลี้ยงลูกนกที่จะในโคโลนีเนี่ย นับแสนตัวนะครับ
คุณสนธยาคะที่ผ่านมาคนทั่วไปรับรู้ว่ายูคาลิปตัสเนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจแต่ว่าการเข้าไปปลูกป่ายูคาลิปตัสตรงนี้ส่งผลกระทบนิเวศกับระบบพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยยังไงบ้างคะ
ครับในระหว่างลงพื้นที่ของผมและทีมข่าว ThaiPBS เราได้พบข้อกังวลของชุมชนและผู้คนที่เกี่ยวข้องต่อป่ายูคาลิปตัสเป็นอย่างมากนะครับโดยเพราะว่าในระยะเวลาเพียงประมาณสองปีหลังการปลูกนั้นต้นยูคาลิปตัสเจริญเติบโตรวดเร็วมากลำต้นสูงเกือบสิบเมตรแล้วซึ่งต้นยูคาลิปตัสมีสารระเหยที่ไประงับการงอกและเจริญเติบโตของพืชท้องถิ่นดั้งเดิมโดยที่ปรึกษามูลนิธิพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยระบุว่าหลังจากมีการปลูกป่ายูคาลิปตัสนั้นได้ส่งผลกระทบทำให้นกไม่กลับมาทำรังวางไข่ในป่าพรุใกล้กับจุดที่มีการปลูกป่ายูคาลิปตัสไปฟังถึงผลกระทบที่เขากังวลกันครับ
การปลูกยูคาลิปตัสใน ปีแรกปลูกได้ห้าร้อยไร่ วันหนึ่ง ถ้ามันผ่านไปสองปีถ้าเกิดเขา สำเร็จในการปลูกนะครับซึ่ง มันไม่เหมาะสมที่จะปลูกในพื้นที่ชุ่มน้ำครับผมเชื่อว่าจะส่งผลกระทบ กับนกกับชีวิตในพื้นที่ชุ่มน้ำ อย่างสูง ตัวชี้วัดที่ชัดที่สุดก็คือการหายไปของโคโลนีนกที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทยที่ทะเลน้อยเนี่ยครับมันจะบอก ได้ว่าไม่ควรปลูกยูคาลิปตัสที่นี่ครับ
ภัยคุกคามที่พื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยเผชิญทั้งเรื่องของการปลูกป่ายูคาลิปตัสการบุกรุกพื้นที่แบบนี้เป็นปัญหาใหญ่นะคะแล้วภาคการเมืองเนี่ยเข้าไปให้ความสำคัญหรือว่าเร่งแก้ไขเรื่องนี้ไปถึงไหนคะ
ครับคุณออนศินีครับจริงๆแล้วหลายพรรคการเมืองหรือแม้แต่นายกรัฐมนตรีก็เคยลงพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยเพื่อรับเรื่องร้องเรียนถึงผลกระทบและการบริหารจัดการในพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยอย่างล่าสุดคณะกรรมาธิการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ได้ลงพื้นที่รับฟังข้อมูลจากประชาชนโดยระบุว่าก่อนหน้านี้คณะกรรมาธิการก็ได้รับเรื่องร้องเรียนอย่างน้อยหกเรื่องหนึ่งในนั้นก็คือปัญหาการปลูกป่ายูคาลิปตัสของ ของบริษัทเอกชนรายใหญ่ในตลาดหลักทรัพย์ซึ่งทางกรรมาธิการกำลังให้ฝ่ายกฎหมายศึกษาข้อมูลเพื่อตรวจสอบไปยังตลาดหลักทรัพย์ถึงหลักธรรมาภิบาลที่ดีของบริษัทเหล่านี้ที่จะต้องไม่ทำธุรกิจที่ส่งผลกระทบต่อชุมชนและสภาพแวดล้อมไปฟังเสียงของประธานคณะกรรมาธิการกันครับ
ซึ่งคำว่าธรรมาภิบาลเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เป็นเป็นเป็นกฎหมายที่ที่บังคับนะฮะแต่มันเป็นหลักในการปฏิบัติที่ดีที่ทางบริษัทในตลาดทรัพย์ควรต้องปฏิบัติตาม ถ้าการทำงานของคุณก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ผลกระทบต่อประชาชนหรือว่าสุขภาพเนี่ย ทางตลาดหลักทรัพย์ควรจะต้องมีอำนาจมีหน้าที่ในการที่จะ อาจจะเป็นการตักเตือน หรือแม้กระทั่งสุดท้ายเนี่ยมาตรการรุนแรงคือการระงับ นะครับการซื้อขายในตลาดทรัพย์ได้นะครับ อันนี้เราให้ทางทีมฝ่ายกฎหมายของเราศึกษาตรงนี้อยู่
ต้องบอกว่าการปลูกป่ายูคาลิปตัสในใจกลางพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยซึ่งเป็นการรุกคืบของกลุ่มทุนรายใหญ่ในตลาดหลักทรัพย์นั้นไม่ได้ส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมเพียงอย่างเดียวแต่กำลังส่งผลกระทบโดยตรงต่อวิถีการเลี้ยงควายปลักที่เป็นมรดกทางการเกษตรโลกแห่งแรกของประเทศไทยเมื่อพลุหญ้าเริ่มหายไปนอกจากนกไม่มีแหล่งอาหารแล้วควายก็ขาดแหล่งอาหารทำให้เกษตรกรหลายคนตัดสินใจเลิกเลี้ยงควายซึ่งนั่นหมายถึงว่าจะส่งผลกระทบต่อความยั่งยืนต่อมรดกโลกทางการเกษตรแห่งแรกของประเทศไทยนะครับ สำหรับพลุหญ้าและระบบนิเวศในพื้นที่ป่าพลุในเขตพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยในพื้นที่เชื่อมต่อของจังหวัดสงขลานครศรีธรรมราชและจังหวัดพัทลุงถือว่าเป็นทรัพยากรที่สำคัญทั้งต่อสัตว์ซึ่งสัตว์ใช้เป็นแหล่งในการเป็นอาหารสำหรับอนุบาลเลี้ยงตัวอ่อนส่วนสำหรับผู้คนก็ใช้เป็นฐานทรัพยากรในการดำรงชีวิตเป็นทรัพยากรประมงในการเลี้ยงดูครอบครัวครอบครัวรวมถึงเป็นฐานทรัพยากรในการท่องเที่ยวแต่การรุกคืบของกลุ่มทุนรายใหญ่นั่นหมายถึงอาจจะเป็นการทำลายฐานทรัพยากรทั้งคนและสิ่งแวดล้อมที่เชื่อมโยงต่อความเป็นอยู่ที่ดีของผู้คนในจังหวัดพัทลุงสงขลาและจังหวัดนครศรีธรรมราชที่อยู่รอบพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยครับคุณออนศินีครับ
ขอบคุณคุณสนธยาค่ะ